นี่เป็นเรื่องแปลก เสียงตุ้มกึกก้องเขย่าโลก ดังไปทั่วบางส่วนของนอร์ทแคโรไลนามานานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี มันถูกเรียกว่า เซเนกากันส์ โดยส่วนใหญ่แล้วจะได้ยินใกล้ชายฝั่ง เสียงนั้นมีพลังมาก จนมักจะทำให้หน้าต่างสั่น และบางครั้งก็สั่นสะเทือนไปทั้งอาคาร เสียงดังอยู่ตั้งแต่หนึ่งถึงเกือบสิบวินาที แม้ว่านักวิทยาศาสตร์ยังไขปริศนานี้ไม่ได้ แต่ก็มีทฤษฎีอยู่บ้าง มีตั้งแต่แผ่นดินไหว ไปจนถึงพายุรุนแรงที่อยู่ห่างไกลและการระเบิดของเหมืองหิน แต่ถึงแม้ว่าแผ่นดินจะสั่นสะเทือนทุกครั้งที่เกิดปรากฏการณ์นี้ แต่ก็ไม่มีแผ่นดินไหวเกิดขึ้นพร้อมกับเหตุการณ์เหล่านี้เลย ณ ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์สรุปได้ว่าเสียงลึกลับเกิดขึ้นในชั้นบรรยากาศ ไม่ใช่บนหรือใต้พื้นดาวเคราะห์ หากทฤษฎีนี้เป็นจริง ดาวตกชนิดระเบิดอาจจะเป็นสาเหตุ อุกกาบาตที่สว่างจ้าเหล่านี้มักจะระเบิดเมื่อเข้าสู่ชั้นบรรยากาศของโลก หรือเซเนกากันอาจจะถือกำเนิดในมหาสมุทร บางครั้งเมื่อคลื่นขนาดมหึมาปะทะไกลกันจากชายฝั่ง คุณก็ยังคงได้ยินเสียงของมัน แม้คุณจะไม่ได้อยู่ใกล้ชายฝั่งก็ตาม โพโรโรคาหมายถึงเสียงคำรามอันยิ่งใหญ่ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อขอบของกระแสน้ำที่เคลื่อนที่เข้ามาทำให้เกิดคลื่น และคลื่นนี้มีความสูงได้ถึง สี่ เมตร จากนั้นก็เคลื่อนทวนน้ำ มันเคลื่อนที่ได้ไกลถึง แปดร้อยห้า กิโลเมตร จากทะเลจนถึงแม่น้ำอเมซอน ไม่น่าแปลกใจที่โพโรโรคาเป็นที่นิยมในหมู่นักเล่นเซิร์ฟ บางคนโต้คลื่นที่ยาวที่สุดในโลกได้เป็นเวลา สามสิบสาม นาที แต่มันก็ไม่ใช่แค่ความสนุกและเกมไปซะทั้งหมด การโต้คลื่นโพโรโรคาไม่ปลอดภัย เนื่องจากเศษขยะจากริมฝั่งแม่น้ำ เมื่อคุณก้าวเท้าเข้าไปในดินแดนแห้งแล้งของทะเลทรายนาบีบในนามิเบีย คุณจะได้เห็นภาพที่น่าขนลุก แผ่นวงกลมนับไม่ถ้วนขนาดตั้งแต่ สองถึงสิบห้า เมตร กระจัดกระจายไปทั่วพื้นดินที่แห้งผาก มีการจัดเรียงเป็นรูปแบบคล้ายรังผึ้งและทอดยาวถึง สองพันสี่ร้อย กิโลเมตร ไปทางเส้นทางขอบฟ้า แถบเหล่านี้เรียกอีกอย่างว่า วงแหวนแห่งนางฟ้า ไม่มีใครรู้ที่มาของพวกมัน แต่ก็มีทฤษฎีมากมายตั้งแต่กัมมันตภาพรังสีในดิน ไปจนถึงการกระทำของปลวกทราย ปล่องปาทอม หรือเรียกกันว่ารังอินทรีไฟ เป็นเนินขนาดใหญ่ในไซบีเรียตะวันออกเฉียงใต้ ประกอบไปด้วยหินปูนที่แตกเป็นก้อน ที่ฐานมีเส้นผ่าศูนย์กลางกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร และสูงกว่า สี่สิบ เมตร นักวิจัยคิดว่า ปล่องนี้มีอายุประมาณ สามร้อย ปี แต่ต้นกำเนิดของมันยังไม่ชัดเจน มีทฤษฎีที่ว่าเกิดจากอุกกาบาตชน ภูเขาไฟระเบิด ภูเขาไฟระเบิด หรือการระเบิดของไอน้ำ สิ่งที่ลึกลับที่สุดเกี่ยวกับปล่องนี้คือ สัตว์ไม่ยอมเข้าใกล้ที่นี่เลย และมันแทบไม่มีหญ้า พืช หรือต้นไม้งอกอยู่บนยอดเนินเลยด้วยซ้ำ เสียงประหลาดที่เรียกกันในภายหลังว่า Upsweep ได้รับการบันทึกไว้เป็นครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ในมหาสมุทรแปซิฟิก สิ่งที่ผิดปกติที่สุดอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเสียงนี้คือ เสียงมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา มันแตกต่างกันไปตั้งแต่ความถี่สูงไปต่ำ แล้วย้อนกลับไปอีกครั้ง คุณจะได้ยินเสียงนี้ได้ดีกว่าในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง มากกว่าในฤดูหนาวและฤดูร้อน เสียงเดินทางจากก้นมหาสมุทรสู่ผิวน้ำ นักวิทยาศาสตร์มีทฤษฎีที่อธิบายปรากฏการณ์นี้ พวกเขาคิดว่าอาจจะเป็นภูเขาไฟใต้ทะเลระเบิดที่ทำให้เกิดเสียง ในทางทฤษฎี ลาวาร้อนที่ไหลลงสู่น้ำทะเลที่เย็นจนเป็นน้ำแข็งทำให้เกิดเสียงดังกล่าวได้ แต่นักวิจัยยังไม่พบหลักฐานยืนยันในทฤษฎีนี้ หากคุณไปที่ก้นทะเลแคริบเบียนไม่ไกลจากชายฝั่งคิวบา คุณจะเห็นเสากลม พื้นปู โครงสร้างหินที่สมมาตร นั่นคือเมืองใต้น้ำของคิวบานั่นเอง แต่ทำไมเมืองใหญ่จึงถูกทิ้งร้างที่ความลึกกว่า หกร้อยสิบ เมตรล่ะ หลายคนเชื่อว่าซากปรักหักพังนี้เคยเป็นของอารยธรรมที่ถูกลืมไปนานแล้ว แต่นักวิทยาศาสตร์ไม่แน่ใจนักเรื่องนี้ โดยพวกเขากล่าวว่าเมืองที่สาบสูญนั้นเป็นเพียงแค่ปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ปรากฏเมื่อประมาณ ห้า ล้านปีก่อน โครงสร้างที่ดูเหมือนแผ่นและทรงโดนัทดังกล่าวมักจะเกิดขึ้นรอบๆพื้นที่ของพื้นทะเล ซึ่งก๊าซธรรมชาติผุดขึ้นมา คนที่เคยได้ยินเสียงดังที่น่ารำคาญของกาต้มน้ำเมื่อน้ำเดือด จะนึกออกว่าเสียงวิสเซิลเป็นยังไง ถึงแม้ว่าเสียงนี้จะไม่ได้ขนพองสยองเกล้าเหมือนเสียงที่อธิบายไม่ได้แบบอื่นๆ แต่ก็ไม่ได้ทำให้วิสเซิลลึกลับน้อยลงเลย มันยากจะอธิบายสุดๆ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด มีไมโครโฟนใต้น้ำเพียงแค่ตัวเดียวที่บันทึกเสียงนี้ได้ ในเวลานั้นนักวิจัยระบุแหล่งที่มาของเสียงนี้ไม่ได้ สาเหตุส่วนใหญ่ของเสียงที่ผิดปกติคือการปะทุของภูเขาไฟใต้ทะเล แต่ก็เหมือนเดิม ยังไม่มีหลักฐานเพียงพอที่จะทำให้ฟันธงได้ ลองนึกภาพว่ากำลังดูภูเขาไฟระเบิด ซึ่งก็ดูน่ากลัวอยู่แล้ว ทันใดนั้น คุณก็สังเกตเห็นแสงวาบที่ดูเป็นลางร้าย ส่องบนท้องฟ้าเหนือภูเขาไฟ สิ่งนี้สร้างประสบการณ์ที่น่ากลัวยิ่งขึ้นไปอีก ปรากฏการณ์ลึกลับนี้เรียกว่า สายฟ้าภูเขาไฟ เนื่องจากเกิดขึ้นจากไฟฟ้าสถิต เมื่ออนุภาคของเถ้าที่หนาแน่นเสียดสีกันไม่สูงจากพื้นดินมากนัก แหล่งกำเนิดสายฟ้าภูเขาอีกแห่งหนึ่งอยู่สูงเหนือพื้นผิว ใกล้กับชั้นสตราโตสเฟียร์ ที่นั่นผลึกน้ำแข็งที่เคลื่อนไหวอย่างไร้ทิศทางทำให้เกิดการสั่นสะเทือนที่ทรงพลัง เอาล่ะ อันนี้เริ่มต้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นั่นเป็นช่วงเวลาที่ชาวเมืองบริสตอลหลายร้อยคนเริ่มบ่นถึงเสียงแปลกๆ ที่ได้ยินเฉพาะตอนกลางคืน เสียงนั้นเป็นเสียงฮัมความถี่ต่ำ ไม่มีใครระบุหรือติดตามแหล่งที่มาได้ แต่สิ่งที่แปลกประหลาดที่สุดเกี่ยวกับเสียงฮัมนี้ก็คือ วันหนึ่ง จู่ๆมันก็หายไปอย่างกระทันหันพอๆกับที่มันเริ่ม แต่ก่อนหน้านี้ผู้คนในเมืองอื่นๆทั่วสหราชอาณาจักรรายงานว่าได้ยินเสียงที่คล้ายกัน หลังจากนั้นไม่นานเสียงปริศนาก็กลับมาอีกในปี สองพันสิบห้า นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งอ้างว่าพวกเขาไขปริศนาของบริสตอลฮัมได้แล้วพวกเขาระบุว่าผู้ก่อเหตุคือคลื่นขนาดใหญ่ที่ทำให้พื้นมหาสมุทรสั่นสะเทือนแต่ทฤษฎีนี้ไม่ได้อธิบายว่าทำไมเสียงถึงอยู่มาได้หลายปีและทำไมเสียงถึงหายไปและทำไมมันยังกลับมาอีกครั้งอืม ที่นอกชายฝั่งเบลิสมีหลุมยุบขนาดยักษ์นั่นคือหลุมสีน้ำเงินชื่อเพราะดีเนาะสิ่งนี้มีความยาวประมาณสามร้อยห้าเมตรและลึกกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตรครั้งหนึ่งเมื่อนานมาแล้วสถานที่แห่งนี้เคยเป็นถ้ำมาก่อนแต่จากนั้นน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นก็ทำให้ถ้ำนี้พังทลายลงมา ยิ่งคุณดำน้ำลงไปในหลุมเงินลึกเท่าไหร่มันก็ยิ่งมืดลงเท่านั้นคุณจะเห็นถ้ำที่เต็มไปด้วยหินย้อยมากมาย การลงมาที่นี่ค่อนข้างเสี่ยงและคุณก็อาจจะหลงทางได้ นักวิทยาศาสตร์คิดว่าหลุมจะไม่อยู่อย่างนี้นานนัก มีทรายไหลลงไปเติมทุกวันและเปลี่ยนสถานที่แห่งนี้ให้กลายเป็นนาฬิกาทรายใต้น้ำขนาดยักษ์ ซาดีนรันกินระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคมในช่วงเวลานี้ปลาซาดีนหลายล้านตัวจะว่ายน้ำขึ้นไปทางเหนือตามชายฝั่งตะวันออกของแอฟริกาใต้คุณอาจจะจินตนาการได้ว่าตอนนั้นมันจะวุ่นวายขนาดไหนน่าประหลาดใจที่นักวิจัยแทบจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับปรากฏการณ์นี้พวกเขาเชื่อว่าอุณหภูมิของน้ำจะต้องต่ำกว่า ยี่สิบเอ็ด องศาเพื่อให้เริ่มการอพยพ คุณจะเจอเส้นผมน้ำแข็งในป่าในคืนฤดูหนาวที่มีความชื้นมันดูเหมือนสายไหมหรือวิกผมสีขาวเกล็ดน้ำแข็งที่ผิดปกติพวกนี้เติบโตบนต้นไม้ที่เน่าเปื่อยน่าเสียดายที่มันละลายทันทีที่ดวงอาทิตย์ขึ้นนักวิทยาศาสตร์เพิ่งได้ค้นพบเกี่ยวกับโครงสร้างเส้นผมน้ำแข็งเมื่อไม่นานมานี้ว่าเป็นเพราะเห็ดรามันช่วยให้น้ำแข็งสร้างเส้นผมที่บางเฉียบและช่วยให้พวกมันคงรูปได้ตลอดทั้งคืนเมื่อมีเห็ดราชนิดนี้แทนที่จะเป็นเส้นผมที่บอบบางน้ำแข็งจะก่อตัวเป็นโครงสร้างคล้ายเปลือก ในขณะที่สำรวจป่าฝนอเมซอนนักวิจัยได้ค้นพบภาพวาดพื้นดินขนาดมหึมาเป็นภาพวาดทรงเรขาคณิตที่ถูกสลักลงบนพื้นพื้นที่มีขนาดใหญ่กว้างถึง สิบเอ็ด เมตรและลึกถึง สี่ เมตรมันถูกสร้างขึ้นในช่วงเวลาที่แตกต่างกันส่วนใหญ่อยู่ระหว่างศตวรรษที่หนึ่งถึงศตวรรษที่สิบห้ามีภาพวาดพื้นดินมากกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ภาพทางตอนเหนือของโบลิเวียและบราซิลภาพที่โบราณที่สุดถูกสร้างไว้เมื่อ สามพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีก่อน อาจจะมีการใช้คันดินขนาดใหญ่นี้สำหรับการประชุมและพบปะทั่วไปแต่นักวิทยาศาสตร์ก็ยังไม่มีข้อมูลพิสูจน์ที่เพียงพอ ดอกไม้น้ำแข็งบานบนน้ำแข็งที่เพิ่งก่อตัวในมหาสมุทรอาร์กติกหรือบนน้ำแข็งบางๆในทะเลสาบพวกมันเป็นผลึกน้ำแข็งที่บอบบางและแตกง่ายโครงสร้างเหล่านี้เติบโตเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงพวกมันดึงความชื้นจากพื้นผิวน้ำแข็งก่อตัวและจับเป็นแบคทีเรียและเกลือดอกไม้น้ำแข็งยังคงเป็นที่อยู่ของจุลินทรีย์แปลกๆสิ่งเหล่านี้อยู่รอดได้ในอุณหภูมิที่เย็นที่สุดแบบที่คุณได้แต่จินตนาการถึง คุณจะพบดอกไม้น้ำแข็งในแอนตาร์กติกาเช่นเดียวกัน แต่ไม่ว่าคริสตัลเหล่านี้จะไปเกิดที่ไหนก็ตาม เรากลับมีข้อมูลเกี่ยวกับพวกมันน้อยมากๆ ในเดนมาร์ก ผู้คนคุ้นเคยกับพระอาทิตย์มืด แต่ปรากฏการณ์ที่มีชื่อน่ากลัวนี้ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับดวงดาวและอวกาศเลย ทุกๆฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วง นกกิ้งโครงนับล้านจะเริ่มอพยพประจำปี พวกมันออกจากสวีเดน ฟินแลนด์ และนอร์เวย์ แล้วมุ่งหน้าไปยังสหราชอาณาจักร เบลเยียม และฝรั่งเศส แต่เดนมาร์กเป็นผู้โชคดีที่ได้เห็นซอซอล นั่นคือชื่อภาษาเดนมาร์กของพระอาทิตย์มืด นกเดินทางเป็นฝูงใหญ่ วิธีนี้จะง่ายกว่าในการแลกเปลี่ยนข้อมูล และเพื่อให้อบอุ่น และก่อนลงพื้น นกกิ้งโครงจะเคลื่อนไหวคล้ายกับการเต้นรำ แต่ที่จริงแล้ว พวกมันทำเพื่อไล่ศัตรูออกไป ดวงอาทิตย์มืดกินเวลาเพียง ยี่สิบ นาทีในช่วงพระอาทิตย์ตก และคุณต้องเร็วหรือโชคดีพอที่จะได้เห็นปรากฏการณ์นี้